ผมขอเสนอญัตติปิดการอภิปรายขอผู้รับรองเลยครับ
มีผู้เสนอปิดการอภิปรายนะครับ
สมการประชุมยังดำเนินการไปไม่ครบถ้วนตามข้อตกลง นั่นก็คือว่าสมาชิกพรรคฝ่ายค้านยังอภิปรายไม่ครบถ้วนตามที่ได้ตกลงกันไว้ เพราะฉะนั้นเห็นควรเปิดอภิปรายต่อไปให้เป็นไปตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ครับ จึงขอเสนอให้เปิดอภิปรายต่อไปครับ
ขอผู้รับรองครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับงั้นผมขอมติเลยนะครับคงไม่อนุญาตนะครับท่านแสดงตนได้เลยครับ
ท่านประธานครับวุฒิสภาร่วมอยู่กับท่านด้วยนะครับ แล้วเรายังมีสมาชิกวุฒิสภายังไม่ได้พูดอีกสิบท่านนะครับ
ครับแสดงตนนะครับพร้อมยังครับปิดการแสดงตนครับส่งมัดส่งคะแนนได้เลยครับ
ท่านประธานต้องถามแต่เพียงว่า ใครเห็นด้วย กับการปิดการอภิปราย และใครเห็นด้วยกับการเปิดอภิปราย เพราะการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเป็นการแถลงเพื่อทราบ มีมารยาทนะครับ ถ้าคุณไม่ฟังคุณก็ออกไปข้างนอก
ท่านท่านท่านเฉลิมครับ ท่านเฉลิมครับ ไม่ครบองค์ประชุมครับปิดประชุมครับ
ตกลงกันไว้ยังเหลืออีกตั้งเยอะขอเปิด วุฒิสมาชิกก็ขออภิปรายต่ออย่างที่เห็น องค์ประชุมมีปัญหาอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะในมุมของประธาน ปิดการประชุมไปก่อนเที่ยงคืนเมื่อวานนี้แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็ปรากฏว่าหลังประชุมเนี่ยฟังเสียงประธานสภาคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะฮะทำไมถึงสั่งปิดการประชุม และคำถามอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะคือเมื่อตอนต้นผมพูดผิดไปคุณยิ่งลักษณ์ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่แปด
ค่ะ
เราจำเลขแปดได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นภายในสิบห้าวันเนี่ยมันก็จะ น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้เนี่ย
ค่ะ วันนี้แหละรู้สึกวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
วันนี้เลยนะฮะ ยี่สิบห้าสิงหาคมอ่าน แล้วก็ขอให้งดการอภิปรายสนับสนุนแล้วก็ตอบโต้พรรคการเมืองฝ่ายค้าน โดยให้รัฐมนตรีชี้แจงเท่าที่จำเป็นและให้ชี้แจงในช่วงท้ายคุณยิ่งลักษณ์เตรียมจะลุกขึ้นตอบปิดการอภิปรายเนี่ยเที่ยงคืน เพื่อป้องกันการเล่นเกมที่อาจจะลากยาวเลยเวลาเที่ยงคืนและอาจจะถูกสุ่มเสี่ยงว่า ตีความรัฐธรรมนูญว่าเกินกำหนดที่รัฐบาลต้องแถลงนโยบายต่อสภาภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่โปรดเกล้านายกรัฐมนตรีคือตั้งแต่วันที่แปด
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ไม่เสร็จฮะ แต่ฟังคุณเฉลิมบอกไม่มีปัญหาหรือยังไง
คุณเฉลิมบอกตามข้อกฎหมายเนี่ยถือว่าการแถลงนโยบายเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงการแถลงให้รับทราบ
อืม
แล้วก็พูดถึงการทำงานของประธานสภาด้วยบอกว่าทำได้ดีแล้ว ฟังเสียงคุณก็ปัญหาว่าจะเกินกรอบ สิบห้า วันหรือเปล่าเนี่ยไม่มีปัญหาเรียกประชุมวันไหนก็ได้ ถ้าบ่ายวันนี้เสร็จสิ้นก็ถือว่าจบไป
นี่ครับทุกผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่เป็นการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาผมจำได้ว่านี่สามครั้งติดต่อกันแล้วนะฮะที่วุ่นวายแต่วุ่นวายคนละแบบ ครั้งนี้อาจจะน้อยกว่าสองครั้งก่อนหน้านี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะว่าสองครั้งก่อนหน้านี้แถลงนโยบายเกิดอะไรขึ้น รัฐบาลคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แถลงนโยบายมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาปิดล้อมสภา ปีนสภาออก แถลงนโยบายเสร็จปุ๊บปิดเลยแทบไม่ต้องอภิปรายคือไม่มีอภิปรายเลย เช่นเดียวกับรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลชุดที่แล้วไปแถลงที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วก็แถลงกันแบบที่ไม่ได้มีการอภิปรายกันมากมายอย่างที่เห็นและเมื่อวานนี้ ก็นึกว่าจะเรียบร้อยก็ปรากฏว่าเกิดอย่างที่เห็นนะ